หวัดดีจ้า เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้ยายพามาตลาดน้ำ ตลาดน้ำ ตลาดน้ำบ้านอะไรก่อนฮะอาน้อยตลาดน้ำบ้านอะไรก่อน ตลาดน้ำบ้าน ตลาดน้ำอะไร
ตลาดน้ำบ้านนาคำ
ตลาดน้ำ บ้านนาคำบ่
จ้ะ
จะพามาดูปลา อุ้ย เบิ่งป่า เบิ่งป่า อุ้ย ปลาช่อน ตากแห้งตลาดน้ำบ้านนาคำ มื้อนี้วันหยุดยาว พากันออกเลาะ
มีแล้วจ้ะ
อัน อันนี้มันผักอิหยังลูก
อันนี้มาจ้ะดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว เอ้า มันก้าน มันก้านยาวจั่งซี้บ่
อันนี้กระเจียวหอมจ้ะ
โอ้ย ก็จั่งว่าแม่ว่ากระเจียวเฮาเก็บกินน่ะ
อันนี้มันกระเจียวปลา
ติ
สิบบาทจ้า
โอ้ย ผักกระเจียว โอเคแล้วมันบ่นั่นจับเอาบับๆนั่น ผักพายเอาบ่ผักพาย
สิบบาทผักหนอกกับสิบบาทคุณแม่กับงาม
โอ้ย ผักหนอกงามๆหอมบ่ มันหอมบ่
หอม
เขียดไหมนี่
อืม เขียดแห้ง เขียดตากแห้ง
แม่บ่ได้ดอกเว้าให้หมู่ฟังสิอุ้ยเดี๋ยวนี้
โอ้ย ปลารสปลาอันแห้งนี่พวงเท่า อันมาเท่าใดแม่
เอาเอาเก้าสิบแม่เอา
หมดนี่บ่ค่ะเก้าสิบ
เมื่อเดือนละจ้ะ
โอ้ ปลาขาวแห้ง เบาแว้งแว้งเลยนี่ เบาแว้งแว้งเลย
พี่ถุงเท่าไหร่ล่ะ
อู้ แต่สะอ่อนเนาะ ปลาช่อน ปลาช่อน อันนั้นสี่ถุงแล้วจั่งใดค่ะ
อันนี้สองร้อย
ตัวนี้สองร้อย อัน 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 อันนี้สองร้อยนี่ก็สิแม่นร้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาถุงน้อยกว่ากัน
จ้าจ้าจ้า
อืม
นี่ปลาอันนี้ก็แซ่บที่ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ปลามันอยู่อ่าวป่าปลาหลายหลาย
โอ้
ป่าเนี่ยวันเนาะป่านางนี่
เออปลาเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนปลานางมันราคามันแพงจ้ะ โอ้ย ปลาตอง
มาถ้าสิเมียเขามาแวะเอาอีก
ฮะ
จ้าแซ่บๆเลยนะ
เฮาสิบ่ออกมาค่ำบ่
ห้าสิบคือเก่าเอาเก้าสิบบาทนะสองอ่ะ
เฮาสิบ่ออกมาค่ำบ่แม่
ฮะ
เฮาสิบ่ออกมาค่ำบ่
อันใดเป็น
คันแม่นเราก็ซื้อไปแล้ว
อ้าว
ขอน ฮะ
บาทจ้า
มันสุกบ่ล่ะนี่
สิบบาทจ้าหาก็มาหมู่บ้านนี้จ้าหาก็มาหมู่บ้านนี่อันสุกเบิดแล้วจ้าเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ
มันบ่สุกแล้ว ไปตอกเอาละจ้ะ
เอาไปบ่มได้บ่
เดี๋ยวมัน ได้จ้า
สิบบาทจ้ะ
จ้าสิบบาท
จานละสิบบาท
เพราะว่าเขากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สุกเองจ้ะ
อ
เพราะว่าอันสุกเขาก็ขายไปเรื่อยๆแล้วก็เลยเอา
ื ม บักส้มมอ
เอาไม่ใช่นะถุง
ขามป้อม
ตะกี้หาดองดีๆดองเขาบ่กิน
<laughs>
ขอบคุณจ้า
อ่า
เอาอันเดียว
ได้มะกอก อยากได้ปลาตองไปลาบ
เอาคุณตุ๊กเอาและบ่ซื้อของแห้งซื้อไว้จะ
อืม ฮะ
ไปย่อนใส่แบบ
ปลาย่อนปลาคัง
นี่บ่พ่อที่เฮาที่ไว้เฮาไปกินส้มปลาคัง
อันใดปลาย่อนเป็นถุงนี่บ่ค่ะปลาย่อน
ถุงเท่าไหร่ล่ะ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินล่ะค่ะนี่ปลาย่อน
ไปหมก
บ่
ถุงละร้อยถึงสองร้อยสองร้อยก็ได้
นี่บ่ค่ะร้อยแปดสิบ
นี่คุณตุ๊กเจ้าอยากได้
ร้อยแปดสิบ
ปลาตอง
ปลาตอง
ถุงละเท่าไหร่ห้าสิบบาท
เอาไปลาบ
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาเฮาบ่มีน้ำแข็ง
ไปกินข้าวแล้วออกมาเขามาเอา
เฮาย้านค่ำว่าคิดว่าสิค่ำบ่เลิกตลาดเลิกจักโมงหกโมง
เลิกจักโมงค่ะ จักโมงสิทันได้ออกมาบ่
สินั่นล่ะสิทันได้ออกมาบ่สามสามโมงนี่ก็สิบ่ทันได้เข้าไปนะ
แข็งใส่กะติก พอแล้วถ้าลูกเขาสิมาเธอสิมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่หั่นบ่ได้เว้ากับ
ซื้อน้ำแข็งก็ซื้อน้ำแข็งใส่มี
เดี๋ยวบัดเอาอยู่เดี๋ยวบัดอ้อมไปสักก่อนจั่งค่อยลบกลับมาจั่งค่อยลบกลับมาถุงถุงถุงละเท่าไหร่
เพิ่นเอาตังค์
อันนี้ร้อยจ้ะร้อย
อ๋อถุงนี้เป็นร้อยถุงละร้อยโอ้จ้ะเดี๋ยวคิดกันก่อนว่าทั้งขาหมูทั้งสิไปแวะกินข้าวนำจั่งซี้แหมจักสิได้ออกมาง่ายบ่ถ้าสนใจอยู่ปลาตองสิเอาปลาตองไปลาบอยู่อู้ยตลาดปลามีแต่ปลาทั้งนั้นเลยเนาะทั้ง
ค่ะ
อื
ปลางามๆปลาตองไปลาบค่ะขูดไม่ไหมนะค่ะ
มพุ่นน่ะปลาตอง จ้าแม่นอยู่สนใจอยู่ค่ะเดี๋ยวสิกลับมาเดี๋ยวกลับไปไปคิดกันสักก่อนค่ะว่าสิเอาไปลักษณะใดมาแตะทุ่งฝนว่าสิพากันมาแวะกินข้าวอยู่นี่ล่ะถ้าทีมงานอยู่คันกินค่ำสิได้ออกมาตลาดค่ำคิดก่อนว่าสิเราซื้อของก่อน
งามๆเลยค่ะอาจารย์
แล้วเข้าไปกินข้าวหรือไปกินข้าวแล้วก็สิออกมาซื้อของถ้าเจ้าภาพใหญ่บ่ทันได้มา
จะหมดนะ
นั่นแหละถึงว่านั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวคิดไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ฮะ
ปลาย้อนแล้วเหรอวะ
บ่บ่ทันได้เอายังบ่ทันได้ว่ายังบ่ทันได้ว่าเดี๋ยวซุมนั้นสิออกมาออกมาจั่งใดอู้ยตลาดปลาร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยบาทถุงละหนึ่งร้อยบาทจะพอกินเอาแม่ยายมีแขวยำบ่
นี่นะ
อู้ไข่เป็ดถุงน้อยถุงเท่าไหร่จ้าไข่เป็ดห้าสิบบาทห้าสิบบาทสิบห้าหน่วยบ่คือจั่งใด
หน่วยค่ะแต่มันมีหน่วยมีหน่วยไหม
รับประกันเลย
ไข่เป็ดนั่นมันแดงเนาะจักเท่าไหร่น่ะ
อ่าร้อยซาว
จักหน่อย
อันใดอีกคะนั่นน่ะ
ส้มปลาโดเสียไปอ้อ
ส้มปลาโดเอาไปอ้ออ๋อแล้วเราก็ปรุงเครื่องเพิ่มเครื่องอีก
ใส่
เอาชิมรส
โอ้ยเงินเพิ่นเพิ่มในว่าหั่น
อู้แต่สะอ่อนของกินปลาทั้งนั้นเลยส้มไข่ปลาส้มใส่ปลาตาไปเลยตาไปก่อนเลยเอาไว้ข้างในนั่นน่ะตาไปก่อนเลย ใครอยู่ต้องเอารถจอดไปนี่ให้ตาไปใส่รถก่อน
เอาไว้ล่อตีนห้าง
โอ้ยคนเจ็บขายาง <laughs> โอ้ยสายบัว
หาอยากมานำเฮา
แล้วสมัยอันเป็นเด็กน้อยแกงกินดีดีสายบัวเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ลืมสูตรแล้ว
ซื้ออันนี้หั่น
หนูลืมสูตรแล้วว้ายป่าเหย้าป่าเหย้า
สายบัวนี่หวานดีเด้ โค้งเท่าไหร่ละสายบัว
ป่าเหย้าป่าเหย้าป่าเหย้าฮะ
โค้งเท่าไหร่ละสายบัว ไม่ใส่พุ่นหน้าสายบัว
ควงละเท่าไหร่ก็ค่ะสายบัวแม่ค่ะสายบัว
ยี่สิบบาทจ้า
ควงละยี่สิบบาทเอาไปแกงได้อาน้อยสิเขาไม่กินน้ำ
โอ้นึกว่าโค้งละ
ป้า
ข้าวจะมันหน่วยใหญ่ค่ะ
ดมาแต่ในแห่งหน่วยใหญ่คัก
ตาตาไปซิ่วไว้แล้วบ่
โอ้ยมาเบิ่งเจ้านี่หน่วยใหญ่คักบาทที่นี่
ยำได้ป่ะนี่
หืม ซื้อบ่ซื้อไปกินทั้งรถบ่ซื้อไปกินทาบ่
ยำได้
อมก็ได้ตัว เอาอยู่บ่
ยังว่าถ้ายำได้
สิเอาแบบนี้หรือสิเอาแบบนี้
ไม่ได้สิเสียบอยู่ไสบ่ผู้ขายกับบ่
อันนี้ก็สิบางเด้นี่
ผู้ขายไม่อยู่เลยไป
แม่ค้าขายอันขนมอันเขียบกุ้งอยู่ไสจ้า
อันห่อเท่าไหร่ล่ะนี่
ห้าบาทสามอร่อย
สามสิบห้าสามร้อย โอ้อันอยู่ในกล่องนี่แซ่บกว่า <laughs> คนละรูปแบบกันแม่นบ่ค่ะอันอยู่ในกล่องนี่
อันนี้มันเป็นปลาแผ่นจ้ะอันนั้นเป็นเขียบกุ้ง
อ่าเขียบกุ้งกับปลาแผ่น
โอ้คนละแนวเนาะ
ที่เมืองจ้ะ
อันนี้แม่นหยังค่ะนี่
อันนี้เขียบปลา
เขียบปลาคนละอย่างกันกับอันนี้บ่
โอ้มันเป็นมันเป็นปลาแผ่น
ขนาด
มันเป็นปลาแผ่น
อืมอันนั้นเป็นเขียบกุ้งใช่ อืม เอาให้มันจืดๆเนาะ
ขาอ่อน
บอกแล้วอย่างดีพอดีไปต้มเลยนี่
สามถุงห้าสิบบาท
บ่ทันได้เมื่อเนาะ
ไป
โอ้เอามันบ่มันมันบ่เป็นหยังเด้ค่ะ
มันเอาเปลี่ยนนั่นเอง
เจาะเนี่ยเป็นลิง
แต่ว่ามันบ่
บ่เป็นหยังดอกแม่มันบ่เน่าคือปลาดอกนะ
เนียน มันบ่เน่าคือปลา
ถุงนี่ปะ เนาะเพิ่นจอยเฮาพร้อมตอน
ก็ อันไหนเนี่ยมันจังค่อยถือง่าย
เดี๋ยวขาอ่อนไปกินกับหยังยายป่นกบน้อยบ่
ข่อยมันจะกะลาบปลา
อืม
อันเจกับ
มีกบน้อยป่นบ่คันมีกบน้อยป่นหนูสิไปกินนำ
ซื้อตัวนั่นเด้
ให้ป้าแม่เฮ็ดแหม
บ่แม่นซื้อตัวมันไปสิซื้อกิน
<laughs> เดินไปเรื่อยๆแผนกปลาแห้ง ปลาแห้งปลาแห้งปลาแห้ง มันเป็นตลาดปลาจ้า เป็นตลาดปลาคักคัก อาน้อย อาน้อย มาเอานี่ไปกินเล่นนี่
แม่นจ้า อิ่มก่อนหั่นตัว
อ้าวอิ่มก็อิ่มตัวหาเทือนมันบ่หมันเด้
กรอบดีดินี่
ฮะ
กรอบดี
กรอบดี
อืมยำกระเปาะ
เคยกินแล้วมันบ่
จ้า
กินกรอบ
น้ำมัน
ตั๊กแตนทอด
แม่ต้ม
เออตั๊กแตนทอดอันนี้เป็นแมงทอดแมงปีก
แซ่บอีเติบแม่
ขายส่งห้าสิบบาทแซ่บจ้าบ่เข้มนัวดีจ้ารับประกันได้ตัวนี้คือมีแต่เนื้อจ้า
แซ่บอีหลีติ มีแต่เนื้อบ่
จ้าปลาตะเพียนทอดกลางจ้า
ปลาตะเพียนทอดก้าง
จ้ามันตัวใหญ่มันสิหลอกมาแต่เนื้อเลยจ้า
อืม
แซ่บจ้ารับประกันได้
เป็น ปลาตะเพียน
จ้าเอากลางออกจ้าแม่นจ้า
ห้าสิบบาทติ
ปลาจุ่มไปตัวสี่กระทงละห้าสิบจันจ้าปลาสมจ้า
ผสมอ่ะเอาถุงหนึ่ง
ไม่น้อยเอาตัวน้อยแล้วอันนั้นส้มปลาสวายบอกให้ไปยัง
ปลาตะเพียนจ้าปลาสวายตัวนี้
เออเทียนเออ
จ้ามีแต่เนื้อบ่มีกลางจ้ามีแต่กลางตรงพุ่มมันนั่นคือจ้ากลางตรงท้องคือ
เคยเอาไปปิ้งเออแม่นอยู่ เคยไปปิ้งอยู่อันนั้นเอาปลาข้าวน้อย
อืมส้มใส่ปลาส้มขี้ปลาไข่ปลา
ใส่ปลาไข่ปลาที่แม่จะได้ดีจ้า
ต้มไส้เอาแล้วสิไปอ้อแล้ว
เอาลูก
ไปเลย
เอาคนยากก็เอาอันหนึ่ง
นี่ปลา มาเถียวกันก็ไม่แจ๋วเอาอีเด่นนี่ไปเลยค่ะ
ใส่ นี่บอกโอ้ยพร้อมกินได้นี่
อืมแต่ว่าต้องกินเลิศแต่ว่าเฮาก็สิ
กินมื้ออื่นได้ปะ
ได้ค่ะมีตู้เย็นใส่ใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นก็แกงเขาจะมีหั่นจะนั่งให้ดิล่ะ
ไปใส่ตึง
มีหั่นจะแกงเลยเห็นบ่
ชุดเท่าไหร่นี่
ห้าสิบบาทจ้าถุงละห้าสิบบาท
ละห้าสิบบาท เฮ็ดเถิดอีหยังรวมเบ็ดเสร็จหมดเลย
จ้า
ห้าสิบบาท
ทั้งต้องเอาทั้งน้ำแข็งทั้งมันน้ำแข็งใหญ่แล้วมาแล้วใส่
ปลาสมถุงละห้าสิบจ้าแมงดาหอมเลือกได้จ้า
ทั้งแข็งน้อย
แม่น
ตำแก้วเลือกกันนี่จ้า
ลูกก็ว่าแต่แต่ปานนั้นยังบ่อยากเอามาอยู่
มันต้องทั้งตัวพุ่นนะ
ปลาย่างปลาเฮงจ้า
ทั้งน้อยทั้งน้ำแข็งน้อย
ตัวนี้สิมีเครื่องครบหมดแล้วจ้าให้แก่ได้เลยจ้าคำว่ามี
อืมตาสะอ่อนเนาะทุกมื้อนี่เฮ็ดให้ครบเบิด
จ้าคำว่ามีตู้แช่เก่าเสนารถได้จ้า
อันนี้บ่เลิกก่อนกันคุณตุ
หือ
อันตลาดบ่เลิกก่อนหกโมงออกมาเอา
เหลือสองถุงเท่านี้บ่มาทีหลังมาที่มาทีหลัง
ปลาซิวจ้า
นี่เด้ขึ้นนั่ง
มันเหลืออีกบ่บ่แล้วคนละอย่างกันนี่ไปซิ่วขายจังไดก่อ
ไอซิมได้แม่ ปลาซิวขีดละหกสิบจ้า
นี่บ่ปลาซิวนี่บ่
จ้าแมนซิมเมืองไรจ้า
ปลาปีกไก่นะเห็นเผือกวัดปลาเพิ่นมาซื้อดีๆเลย
กิโลหกสิบบาทขีดนึงได้หลายปานใดลุงล่ะ
โอ้ยยำบ่ได้ ข้าวเดียวใส่ตายเลยเอาเขาในขวด
อันนี้ถุงละร้อยสิบขีดกว่าๆจ้ะ
ไหนไหนร้อยหนึ่งยก
ปิ้งแล้วนี่นะ
อันนี้จ้ะ
อืม
นี่ร้อยนี่นี่ร้อยหนึ่ง
แมน
อืม
แล้วอันนั้นได้อันถุงปง
สองร้อยจ้ะตรงไง
ต้องไปทอดข้าวดีกรอบ
น้ำหนักดีที่แม่
มา ตัวนี้ร้อยหนึ่ง
จ้ะตัวนี้สองร้อย
ถึงสองร้อย
ถ้ามันเย็นมันจะกรอบแซ่บจ้ะ
อืม
ข้าวดีใส่ข้าวต้มกับแซ่บจ้ะ
ขันเอาไปทอดจวดจังสิไข่เนาะอันนี้อันลูกปิ้งให้เขากินซื่อ
อันนี้ปิ้งซื้อ จ้ะ
กิโลละสองร้อย
ขีดละหกสิบโลละหกร้อยจ้ะ
ขีดละหกสิบป่ะ <laughs> เฮ็ดสู่กินแน่เด้อ
บด
แม่นบ่ล่ะ
แก้ว
ไปต้มแล้วแล้วลูกพ่อก็
เฮ็ดสู่กินแน่
ต้มก็ได้แล้วแต่ตามใจ
ย่อยมา
เฮ็ดกินบ่เป็นแล้วสิไปซิมดอก
ปรากฏอย่าง คุณของแม่อันนี้ของลูก
มันก็ย่างได้เลยดิ
ไปไปเรื่อยๆ
เอากันร้อยจ้ามัมจ้า
ป๊าด เอฟ ซี ปลาหยังนี่ เอฟ ซี ว่าปลาลด ปลาลด เขียด กองเป็นภูเขาเลย <laughs> เออไปหามาจังไดล่ะลูกล่ะ เออสิ เออปลารถเท่ากับกองเป็นภูเขามันอยู่กับน้ำ
นี่ปลาย่างครับ
มีกับปลาอีกแล้ว
อัน
มีตั้งแต่ปลา
ขายจังไดคะ
<laughs> มีแต่ปลากับปลา ปลาสาย <laughs> ปลาสายปลาหอยปลาสายงามงาม
อร่อยนึงอะไรหลายล่ะ
ปลาสายปลาหอย
เอ๊ะ
อืม
เอามาให้แล้วบ่แม่มาอยู่ก็ได้ก็จอก็จอไป
เพิ่นเอา เพิ่นเอากบมาให้แม่น้อยอยู่
อ้อมสู้กินแน่นี่แม่น้อย
โอ้ยตอนนี้ก็ยังได้เห็นอียุ้ยเอาไปเฮ็ดแม่มากมาให้ได้ไปให้อียุ้ยเฮ็ด
นี่ เพิ่นบ่ขา <laughs> อยากกินอยู่แต่ว่าบ่ขา
บ่กล้าเฮ็ดเด้ เดี๋ยวเฮ็ดหยังก็ยำบ่ได้เด้อบ่อยากกินหยังเดี๋ยวเฮ็ดหยังก็ยำบ่ได้
อันนี้ขายจังได๋นี่แมวยานี่
ห่อละสิบห่อละเศร้าสามห่อห้าสิบเฮ็ดป้า
<laughs> ห่อละยี่สิบ
มกปลาน้อยพี่เจ้าสิยำได้
เดี๋ยวนี้เนี่ย
เบิ่งดูมีหมกอีหยังแหน่บัดนี้อ่ะอันนี้ของพร้อมกินกับข้าวเลยนี่
อืม มกอันนั้นก็มีมกอันปลาตองก็มี
มีหมกอีหยังแหน่ลูกหลา
ที่ไปอยู่นี่
เสนอสินค้าก็น่ะ
อันนี้หมกปลาบึกจ้ะ
นี่มกปลาบึกอันนี้
อันนี้ปลาซิว อันนี้ไข่ปลา อันนี้ลาบปลาตอง
จ้ะ ปลาบึก ลาบปลาตองหมอละหมกละซาว
ลาบปลาตอง หมกไข่ปลา
อืม
ยี่สิบบาทคือกันบ่ลูก
จ้ะยี่สิบบาททุกอย่าง
ยี่สิบบาททุกอย่าง
ตามอันห้าสิบจ้ะ
แกไปเจาะๆอะไร
เอา
ซิมกันไม่น้อยเนี่ยเด้อ
ซิมดู ซิมได้บ่ลูก
จิ้มเลยจ้า
อ่าหน่อยซิมดูหมกไข่ปลาเค็มบ่
โอ้หมกปลาแซ่บๆ
เป็นได
บ่เข้มครับ
เบิ่งดู
โอ้
ชิมก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ
ยังได้หมกปลาตอง
อืมชิมดูหมกปลาตอง
โอ้หอมแท้ มกไปยังค่ะนะ
เสียสละซะเด้อหมกหนึ่งติ
เอาเปิดเปิดให้ซิมบ่แม่นบ่ลูกแม่นว่าคันเปิดเครื่องให้ซิมมันบ่
นวดดีด้วย
เขาต้องซิมรสชาติมันพร้อมเพราะว่ามันเฮ็ดสุกมาแล้วเนาะ
นั่นเด้
อร่อยไหม
จะเอาอยู่หมกปลาตอง
ไหนหมกปลาตอง
เอาหมกปลาตอง ให้แม่สองห่อ
สามหมกสามหมกห้าสิบ
สามอันห้าสิบจ้ะ
หมกไข่ปลาให้แม่ห่อหนึ่ง
อันนี้หมกอีหยังลูกหลานนี่
อันนี้ไข่ปลาจ้ะ อันนี้หมกปลาบึก อันนี้ ลาบปลาตอง อันนี้หมกปลาซิว
เอาปลาหมกเอาหมกปลาตองปลาบึกไข่ปลา พ่อแม่
ไม่เอาปลาตองซอส
แม่ปลาตองสองไข่ปลาหนึ่ง
ไม่เอาเลยนะ
ปลาตองปลาบึก ไข่ปลา
อันอันนี้ของแม่อันบ่ลูกมัดแยกให้มัดลูกมัดสองถุงนี่มัดแยกคือกัน
ปลาตองอย่างเดียวได้ไหม <laughs> ล้มกันแท้ๆมันล้มกัน
มัดอีกรอบนึงของแม่มัดอีก
แม่ปลาตองอันนึงนะคะ
อันนั้นมัดทบอันนี้มัดบ่ต้องทบ
ปลาบึกค่ะแม่
ตองปลาบึก
เอาปลาตองอย่างเดียว นี่ปลาซิว
แม่นจ้า
เนาะให้แล้วได้หมองนี่ละบาทที่นี่หมองสิอิ่มท้องอิ่มท้องไม่ต้องหารกันละบัดนี้ มาพ่อหมองสุดๆแล้ว
สองมิติเลยบ่
ไปสิซื้อปลาตองดิบไปลาบมันบ่คือซะแล้วบาทที่นี่
ของปลารัดปลาตองหมดใช่ไหมคะ
เอาปลาตองหมด
ของคุณตุ๊กมีอะไร
ของหนูตองสองไข่หนึ่ง
ของคุณตุ๊กตองสองของอาน้อยตองหนึ่ง
ตองหนึ่งไข่สองบ่
ตองหนึ่ง ตองหนึ่งไข่กระบึก
ว้า
กินทุกระบบมันจะเกิด
เดี๋ยว เดี๋ยวสับสนกันอันลงถุงกัน
ได้แล้วนะของ
จะไปเคยบ่บ่ที่นี่
ตองหนึ่งของคุณแม่น้อย
เอาลูกละ ไปย่างไปอีกเฮาย่างลบกลับไปหมองเก่าเฮา
ข้าวเขาก็เจ้ายังเซ็นสัญญาพันมาอยู่
หลบไปที่เดิมหลบไปที่เดิม เบิ่งตลาดไปเรื่อยๆฮะ
พี่เอามาถิ่มพี่ก็ได้ ขยะมันขยะเขาน่ะผู้อื่นมันกิน
ตีโอ้ยเฮาบ่ฮู้จัก
เอามาพี่ยังไปจอดอยู่ <laughs> ปุ่นลูกโป่งโอ้ข้าวโป่งคือแพงมากๆเลย
นี่
ข้าวโป่ง
เอ้าเอาพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นได้มาช้อปปิ้ง
มาช้อปปิ้งค่ะ <laughs> คือกัน
มาคืออยากกันเลย
โอ้ก็เลยมาจุดประสงค์เดียวกันค่ะ ไปอยู่ค่ะ ไปอยู่สิข้ามไปทางพุ่นละ เจ๊กลับเอามาเอาปลาตองคือเก่าละบาดทีนี้ เอาลาบ
ลาบใส่แกงทอดมันก็ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หนูได้แล้วได้สองถุงแล้ว โอ้ย <laughs> หนูได้ปลาตองสองถุงแล้ว ฮะ
แกงไว้ปลาก็มีที่เอาไว้ กินแล้ว
แม่ขายจังใด
อันนี้ขายโลละสี่ร้อยจ้ะ
โลละสี่ร้อยวะติ
ได้หลายเด้มันสูงน้อย
อ่ะสี่สี่โตเท่าไหร่อีแม่มันจะเป็นเงินหลายปานใด ไปตามขีดมันแล้วเนาะ ได้ปลาตอง ไปลาบได้ปลา ช่อนแดดเดียวไปไว้ทาปิ้งกินเราก็จะกลับบ้านเราแล้วไปประกอบอาหารนะคะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย